ล่นตัวป่ะเล่นตัวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เล่นตัวหาอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีใช่ไหม
อกหัก
อกหักด้วยอ๋อเอาหนุ่มๆทักเข้ามาครับ <laughs> เมื่อกี้จับสะดือของเธอว่าไงเจ็บหรือไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
อ่ะตามนั้นเลยนะฮะครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
หวั่นไหม
ก็กลัวอยู่
กลัวอยู่นะฮะพร้อมยัง
พร้อม
ลุยเปิดเสื้อมาเลยนะของพี่หายไปไหนวะเนี่ย เป้งขนาดน้ำ แล้วเสร็จ สวยไหม สวย ทำหน้ายีเลยเอาเดี๋ยวหมุนก่อนเดี๋ยวหมุนก่อนแตกนะมันมีคนเคยฉี่แตกร้านที่อยู่พอดี อ๋อเหรอ ตรงกลางไหมครับผม
ตรงค่ะ
ตรงนะฮะนี่เธอไปยิงเอาตรงกลางใช่ไหมปวดปวดฉี่เอาถูกใจนะ
ตรงกลางค่ะ
การ์ตูน สงสารแล้วแหละฮะเดี๋ยวยืนบิดยืนบิดเดี๋ยวเยี่ยวแตกเอานะฮะบอกกับกล้องที่เจ็บมากไหมอะ
ไม่เจ็บค่ะนิดเดียว
ไอ้ที่บิดคืออะไร
ปวดฉี่
เอาไปฉี่ก่อนขอบคุณมากยิ้มหวานยิ้มหวานบ๊ายบาย
บ๊ายบาย